ตอนที่สี่สิบสอง นี่คงเป็นแผนของไปลี่ฟู่ซานสินะ ส่งคนปลอมตัวเป็นเจ้าทำเป็นแกล้งตาย เจ้าหมอนี่มีของเลียนแบบเจ้าซ่อนไว้เยอะแค่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ ให้ตายสิ พวกเรามีชีวิตคู่กัน ถ้ามีคนรู้ความลับที่ว่าพวกเราสองคนเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็ ทั้งสองคนจะต้องหายไป ฮะ จริงด้วยจริงด้วย จำนวนการผลิตรูปแบบ อันตรายมาก ถ้าถูกวี่ปิง พบข้ากับฟู่ซาง พร้อมกันแล้วก็ต้องซวยแน่ เขาเลี้ยงดูคนที่หน้าตาเหมือนข้าไว้หลายคนมาก ไว้ใช้เป็นตัวแทนคนรักเก่าเพื่อระบายความวิปริตของเขา <laughs> ที่ผ่านมาเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานแล้ว ช้าก่อน ทำไมเจ้ามั่นใจว่าข้าไม่ใช่ตัวปลอม เฮ้อ เลือกศาสนาแห่งเพลิงของพวกเราไม่มีทางผิดพลาด เอ้ย ผ่านไปได้หนึ่งด่าน ขอบคุณมนต์ดำแห่งศาสนาแห่งเพลิง ไปลี่ซี เจ้ามันมีตาหามีแววไหม ข้าจะต้องไปเตือนสติเขาเสียหน่อยแล้ว อย่าบุ่มบาม ทำไม เจ้าไม่ใช่อยากกลับไปอยู่ข้างกายเขาหรอกเหรอ เออ ถ้าเจ้าตัวปลอมพวกนั้น เอาเรื่องของข้าไปบอกไปลี่ฟู่ซานก็จะต้องมีคนตามมาเจอตัวข้า มาจับตัวข้า เรื่องนี้ยังจะต้องวางแผนกันอีกยาว แล้วแต่เจ้า เจ้ามีความคิดมากกว่าเมื่อก่อนมาก ก็แค่หลอกเจ้านะ แต่เจ้าดันจำคนผิด รีบไปจากที่นี่กันเถอะ วางใจ ข้าจะต้องปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย ตอนนี้ ข้าห่วงเพียงความปลอดภัยของไปลี่ซี จวงอ๋องจู้เชียว ชุดนี้ยังใส่สบายกว่าตั้งเยอะ ฮัดชิ ใครด่าข้า นานแล้วหรือ ท่านหมอได้ต้มยาช่วยนอนหลับมาให้ อ๊ะ หืม พื้นมันลื่น ข้าเจ็บก้นมากเลย ท่านอ๋อง ไม่รังเกียจข้าหรือ ตอนที่อยู่จวนอ๋องฉันซันข้าข้าถูก ไม่รังเกียจ ท่านอ๋องอย่าเพิ่งไป ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เจ็บไปหมดเลย เจ้าได้รับไอเย็น ต้องพักผ่อนให้มากๆ ทำไมรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆไป ไม่หลงกลไหมนี้สินะ ท่านอ๋อง ท่านยังจำรอยแผลเป็นนี้ได้ไหม และแผลนี้ดูๆไปแล้วก็เหมือนรอยแผลเก่า ที่แท้ท่านอ๋องก็จำไม่ได้ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า ทำไมเจ้าถึงได้ช้าอย่างนี้ ข้าขอโทษ ข้าหิวมากเกินไปหน่อย อะ อ้อย อะโง่จริงๆ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าข้ากลัวเลือด เลิกร้องไวๆได้แล้ว พวกมันตามมาแล้ว อือ เออรังเกียจ ขอโทษด้วย ข้ารีบร้อนเกินไป เจ้าไปก่อนเถอะ ข้าจะทำให้เพื่อนตัวเองเดือดร้อนไปด้วยไม่ได้ เจ้าบอกว่าข้าเป็นเพื่อน ข้าได้ยินเสียงมาจากทางนั้น อยู่ตรง อยู่ทางนั้น ตามไป คนของศาสนาแห่งเพลิง จะตามมาทันแล้ว รีบหนีไปเถอะ เพื่อน ข้าไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนสักหน่อย อยู่ทางนี้ อย่าให้เขาหนีไปได้ เฮ้อ ฟูซาน แย่แล้ว นั่นไม่ใช่เจ้าเด็กนั่นนี่ รีบไปเรียกหมอมาเร็ว เจ้าเป็นคนช่วยข้าตอนเด็กงั้นเหรอ?